สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการปั๊มไลค์อิโมจินะคะผ่านเว็บไซต์ KMM-TH นะคะให้เราเข้ามาที่หน้า Google เลยค่ะแล้วเราก็พิมพ์ชื่อเว็บไซต์นะคะ KMM ค่ะ -TH นะคะแบบนี้เลยค่ะเว็บไซต์จะขึ้นอันดับแรกเลยค่ะให้เราคลิกไปตรงที่ kmm-th.com ได้เลยค่ะพอเข้ามาแล้วนะคะเราจะเจอกับหน้าเว็บไซต์นะคะจะมีทั้งเพิ่มยอดไลค์นะคะเพิ่มผู้ติดตามนะคะแล้วก็มีบริการอื่นๆอีกมากมายนะคะใครที่ไม่มีสมาชิกค่ะมาสมัครสมาชิกที่ด้านบนก่อนเลยนะคะ และกรอกรายละเอียดตามนี้ค่ะจะมีชื่อผู้ใช้งานค่ะอีเมลนะคะรหัสผ่านค่ะยืนยันรหัสผ่านนะคะอย่าลืมที่จะต้องติ๊ก2ช่องนี้ด้วยนะคะและกดทำการสมัครสมาชิกได้เลยค่ะของเราเคยมีสมาชิกอยู่แล้วนะคะเราจะทำการลงชื่อเข้าใช้งานเลยค่ะ นี่เลยค่ะแล้วเราก็มาดูตรงหน้าคำสั่งซื้อใหม่นะคะแล้วก็ให้เรามาดูตรงที่คำว่าหมวดหมู่ค่ะหมวดหมู่ของเราจะเลือกเป็นไลค์โพสต์อีโมจินะคะตรงนี้เลย แล้วเราก็จะปั๊มเป็นรูปหัวใจนะคะตรงนี้เป็นรายละเอียดนะคะอ่านตรงนี้ให้ละเอียดก่อนนะคะต่อมาค่ะเราจะพาไปดูวิธีการคัดลอกลิงก์นะคะให้เราเข้ามาที่หน้าเฟซที่เราจะต้องการปั๊มนะคะ อย่างเช่นของเราอันนี้นะคะเราจะย้อนกลับไปแล้วก็คลิกที่ตรงนี้ แล้วก็ คัดลอกลิงก์นะคะโพสต์จะต้องเปิดเป็นสาธารณะนะคะถ้าไม่เปิดสาธารณะนะคะก็จะไม่ขึ้นนะคะอีโมจิเราจะปั๊มอยู่ที่50นะคะค่าบริการเพียง1บาทคือถูกมากๆเลยนะคะและกดทำการสั่งซื้อได้เลยค่ะ พอสั่งซื้อเสร็จแล้วนะคะตรงนี้จะขึ้นว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วค่ะต่อมาค่ะเราจะพาไปดูวิธีการดูประวัติการสั่งซื้อค่ะทางแถบซ้ายมือนะคะจะมีแจ้งเลขออเดอร์ค่ะไว้ใช้เวลาที่จำนวนยอดอีโมจิไม่ขึ้นนะคะหรือเกิดปัญหาให้นำรหัสตัวนี้ไปแจ้งกับแอดมินได้เลยค่ะแล้วก็มีบริการนะคะมีลิงก์ค่ะแล้วก็จะเป็น วันที่แล้วก็เวลานะคะแล้วก็เป็นรอดำเนินการค่ะสถานะนะคะต่อมาค่ะเราจะพาไปดูวิธีการเติมเงินเลยค่ะ ช่องทางการเติมเงินนะคะจะมีด้วยกันทั้งหมด6ช่องทางนะคะจะเป็นสแกน QR code ทุกธนาคารนะคะแล้วก็จะมีเป็นโอนเงินนะคะแนบสลิปทุกธนาคารนะคะแล้วก็จะเป็น True Money Wallet ค่ะแล้วก็จะเป็นอั่งเปา Wallet นะคะแล้วก็จะเป็นเหรียญคริปโตค่ะ Perfect Money นะคะ นี่เลยค่ะแล้วก็อ่านรายละเอียดตรงนี้ด้วยนะคะต่อไปค่ะเราจะพาไปดูนะคะเป็นบริการนะคะ บริการนะคะอันนี้ เลือกได้เลยนะคะว่าสนใจตัวไหนนะคะเราก็เลือกไปดูได้เลยนี่เลยนะคะจะมีคำอธิบายมีขั้นต่ำสูงสุดนะคะมีเรทราคามีบอกหมดเลยนะคะ ต่อมานะคะเราจะพาไปดูวิธีการแนะนำเพื่อนนะคะแนะนำเพื่อนนะคะ จะเป็นช่องทางการหารายได้นะคะจะให้เราทำการคัดลอกลิงก์ของเรานะคะแล้วก็ส่งต่อให้เพื่อนนะคะหากมีการเติมยอดนะคะ เราก็จะได้ค่าอัตราค่าแนะนำนะคะอยู่ที่ 5% นะคะนี่เลยค่ะจะมีการสมัครนะคะรายได้รวมนะคะดูที่ตรงนี้ได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะเราจะพาไปดูนะคะ ตัวช่วยเหลือนะคะเราจะพาไปต่อที่ตัวช่วยเหลือตรงนี้นะคะจะเป็นตัวช่วยเหลือนะคะให้เราเลือกเรื่องได้นะคะว่าเราเจอปัญหาอะไรนะคะเราก็ทำอย่างนี้ได้เลยแล้วก็รหัสคำสั่งซื้อนะคะจะอยู่ที่ประวัติการสั่งซื้อเลยค่ะนำมาใส่ตรงนี้แล้วก็คำขอร้องของคุณนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เป็นพิมพ์รายละเอียดนะคะ ที่เราเจอปัญหานะคะ ว่าเจออะไรนะคะ แล้วก็แนบรูปได้นะคะ ที่ตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็กดส่งตั๋วนะคะ ต่อมาค่ะ เราจะพาไปดูนะคะ การติดต่อแอดมินนะคะ ให้เราเลือกทางด้านซ้ายมือเลยนะคะ จะอยู่ที่หน้าประวัติการ จะอยู่ที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่นะคะ ให้ติดต่อแอดมินตรงนี้ได้เลยค่ะ จะมีช่องทางการติดต่อแอดมินนะคะ จะเป็นติดต่อผ่านช่องทางตัวช่วยเหลือนะคะ ให้คลิกด้านบนค่ะ แล้วก็จะเป็นติดต่อผ่าน LINE นะคะ แล้วก็คลิกอันนี้ได้เลยค่ะ
ตอนนี้นะคะ ยอดปั๊มอีโมจิของเราก็ขึ้นแล้วนะคะ ใครที่สนใจนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างเลยค่ะ สามารถกดเข้ามาสมัครนะคะ หรือดูเว็บไซต์นะคะ ผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ